สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวย่าพากินอยู่แล้วนะคะ วันนี้สาวย่าจะพามากิน อ่อมกบหรือแกงกบก็ไม่รู้ค่ะ ผักก็อยากใส่อะไรก็ใส่ลงไปค่ะเยอะแยะ แล้วก็มีส้มผักเสี้ยนด้วยนะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวอยู่ตรงนี้ค่ะ ก่อนจะมาแซ่บๆกับสาวย่าก็ฝากด้วยนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะ กด Subscribe สาวย่าด้วยสาวย่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้สาวย่านะคะ วันนี้สาวย่ามาช้าหน่อยเพราะว่าเมื่อเช้าตื่นมาแล้วก็ ทำต้นมงต้นไม้เปลี่ยนต้นมงต้นไม้แล้วแต่คิดอยากจะทำนะคะแล้วสาวย่าก็เพิ่งเนี่ยแกงร้อนๆเห็นไหมคะเห็นควันตุยๆไหมเราอาจจะไม่เห็นก็ไม่เป็นไรนะคะ สาวย่ามีอะไรผักอะไรก็ ใส่ลงไปแล้วก็ขอบคุณ พี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะคะเป็นมิตรภาพที่ดีที่น่ารักมากค่ะมากินกับสาวย่า สาวย่ามีไม่รู้จะเรียกแกงหรือเรียกอ่อมนะมีอะไรก็ใส่ลงไป แซ่บค่ะแซ่บแซ่บอย่างเดียววันนี้อะไร มะเขือ มันฮ้อนเนาะ เมื่อกี้บวบ มีตัวขมๆด้วยอะไรอ่ะ อันนี้ถั่วพูก่อน มีผักเสี้ยนด้วย บอกไปยังอ่ะ ใส่ผักขะแยงนะคะ มะระ แล้วนี่คือชิ้นกบนะคะ ไม่ต้องสับเลยค่ะ กิน ให้มันสะใจไปเลยให้กบก็รู้ว่าเป็นกบ ไม่ต้องไปสับมันมากมาย ข้าวเหนียวก็เหนียวจริง ไม่ให้หรอกสงสัยจะไปเล่นขี้ดินมาค่ะ <laughs> มานะจ๊ะทุกคน ดูแลสุขภาพด้วยนะลมหนาวมาละ ข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยงก็รวมกันไปเลยเที่ยงยังคะ ได้ไหม ส้มหมึกเสี้ยนอ่อนเหลือเกินทำเอง ส้มผักเสี้ยนจะเป็นช้านิดนึง เพราะว่าอากาศไม่ค่อยร้อน แต่ไม่ต้องเปรี้ยวมากค่ะ กินอย่างเงี้ย แซ่บแล้ว โอ้โห ดู เห็นก้านใหญ่ๆ อย่างเงี้ยอ่อนนะคะเนี่ย กบ กบ ดูขาตุ้ยกบเลยค่ะเนาะ โอ้ อยากจะกินคำใหญ่ๆ อย่างเงี้ย แต่มันฮ้อนเนาะ มือนำอีก มาละ อันนี้ไม่ต้องมะขาม ผักขะแยง เดี๋ยวจะว่าสาวย่า เออ แล้วจะใช้ช้อนทำไมในเมื่อใช้มือ ใช้ช้อนซดน้ำค่ะ อันนี้สาวย่าไม่ได้ลอกหนังนะคะ เพราะมันเป็นกบบ้านเฮานะ ถ้าเป็นกบกรุงเทพก็ ถ้าซื้อมาก็ลอกหนัง แต่ส่วนมากกรุงเทพเขาก็จะมีอยู่แล้วว่า มีลอกหนังกับไม่ลอกหนังอยู่แล้ว ที่ตลาด เนื้อกบแบบอร่อยมาก หวานจ่วยๆ ซดบวบ มันฮ้อนเนาะ ยิ่งกัดเข้าไปยิ่งร้อน กินปานคนจีนละ รวยๆ รวยๆ ไปแล้ว มาจ้ะ มาเด้อ มุดจอ เดี๋ยวตุ้ยขากบก่อนเด้อ นี่คือขากบค่ะ ไม่ใช่อุ้งตีนหมีนะคะ ขากบ อันนี้ขาโต้ยค่ะ อันนี้เห็นไหมฮะ อันนี้ขาหน้า อันนี้ขาหน้านะจ๊ะ เมื่อกี้ขาหลัง โอ๊ย ก่อนอันนั้นขาหลังแล้วเมื่อกี้ขาโต้ย อันนี้ขาหน้าค่ะ อื้อหือ ข้าวเหนียวก็ติดมือเนาะ ไม่เป็นไร ถ้าไม่งั้นเขาจะเรียกว่าข้าวเหนียวได้ไง กบค่ะ กบค่ะ กินเสร็จแล้วก็พักสักหน่อย แล้วก็ไปทำต้นไม้ต่อ วางเรียงให้ดูสวยงาม เวลารดน้ำจะได้ง่ายข้างนอกระเบียง โอ้ย ข้าวเหนียวสาวย่าอะไรเนาะ เหนียวอีหลี อันนี้หนังนะจ๊ะ หนังกบอะ หนังกบสาวย่าก็ตอนที่จะล้างกบค่ะ สาวย่าก็โรยเกลือค่ะ บางครั้งอยู่ในตู้เย็นบางทีเขาจะมีความเมือกนะ บวบก็หอมจริง ขอโทษขออภัยนะคะ ถ้าใครเห็นต่อนกบสาวย่าแล้วน่ากลัว ไม่น่ากลัวหรอกค่ะ ขนาดต้มกบยังต้มเป็นตัวเลยเนาะ ไม่น่ากลัวหรอก โอ้ย แซ่บ คลิปนี้สาวย่าก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวสาวย่ากินต่อหลังกล้องนะคะ แล้วก็มาเจอกันคลิปหน้าว่าสาวย่าจะพากินอะไรนะคะ แล้วก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้สาวย่าด้วยนะคะ สาวย่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ มาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะคะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ มีอะไรก็พูดคุยคอมเมนต์กันได้ค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้สาวย่าลาไปก่อน บ๊ายบาย